เหลียวเห็น ต้นปาล์มน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้องปองปาย ไทยเฮาสุผู้สุคนทั้งไกลทั้งไกลค่ะ มื้อนี้เฮาสิพากันปั่นจักรยานขึ้นไปเทิงยอดภูเขาจ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ มาเที่ยวสเปนไปนำกันจ้า เบิ่งพี่น้องค่ะ ข่อยสิไหวบ่ล่ะจักรยาน คือแบบว่า ถนนชันมาก ชันบ่พอพี่น้องเอ้ย แคบพร้อม มาค่ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะ ข่อยสิได้จักน้ำจักกิโลมื้อนี้ โอ้กอด โอ้กอด มาลุ้นนำกันได้จ้ะเด้อ ข่อยสิได้ไป ข่อยสิไปฮอดไส ข่อยสิได้ไปได้จักกิโลมื้อนี้ โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งวิวข้างนอก เบิ่งวิวด้านล่างพี่น้อง ไม่ได้โม้นะจ๊ะ ไม่ได้โม้ค่ะ คือสูงมาก สูงมากจริงๆ โอ้ย คืออันนี้ขึ้นมาสูงระดับหนึ่งแล้วเด้นี่พี่น้องค่ะ แต่ก็ยังบ่สุด ก็สิไปอีกเรื่อยๆเด้เนี่ยนะ โอ้ย ตรงนี้คือทางโค้งพี่น้อง ก็ต้องระวัง ตรงนี้สิไปไง โอ้กอด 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 โอ้ มีไอ้ฟัก มีไอ้ฟัก บ้านเมืองมันก็จะเป็นตามเนินภูเขา แต่หลังงามๆ โอ้ย ระหว่างทางก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าทางมันคดเคี้ยวอันตรายค่ะ ทางมันคดเคี้ยวอันตรายแล้วก็ชันหลาย ชันมาก ถนนหนทางชันมาก พ่อใหญ่ลาวก็เลย อย่าว่าซั่น อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงว่าซั่น ก็เลยปั่นขึ้น โอ้ย แต่ว่าทางนี่ชันอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งคดทั้งเคี้ยวทั้งชัน ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำภาพบรรยากาศวิดีโอขณะขึ้นมาหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาจุดสูงสุดของเมืองนี้แล้วค่ะพี่น้อง โอ้กอด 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 ก็สิถ่ายทำภาพเบื้องสูงลงไปพี่น้องป้องปายเฮาเบิ่งข้างล่างนำกัน ด้านล่างคือสิเป็นทะเลเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า สีน้ำทะเลกับสีท้องฟ้าสีเดียวกันเลย ก็สิเดินทางต่ออีกค่ะพี่น้องค่ะ จุดมุ่งหมายมื้อนี้ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จค่ะ ด้านขวามือ ภูเขาลูกนี้ที่เฮาเหลียวเห็นอยู่ข้างล่างแคมปิ้งอะค่ะ ตอนนี้เฮาก็ปั่นมาถึงตรงจุดนี้แล้ว ก็สิปั่นต่อไปอีกค่ะ ร่มรื่น ร่มรื่นไหมพี่น้อง ดูอุ่นอีกเด้อ ปาล์มบ่คะเนี่ย ก็บ่เคยเห็นหมากปาล์มสดจักเทื่อ แต่ว่าอยู่นี่มีแต่ต้นปาล์มหลายค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นต้นอันนี้ ข้อยอดจอดบ่ได้ค่ะ งามเหลือเกิน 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 แม่จ๋า งามเหลือเกิน นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยอดภูเขาที่เฮาเหลียวเห็นข้างล่างอะ นี่แหละค่ะ ลูกใหญ่ๆ ภูเขาลูกนี่แหละ ก็ปั่นขึ้นมาฮอด ถือว่าสิข้างบนแล้ว คือแบบว่า อุดมสมบูรณ์ เขียวขนาดพี่น้อง ขนาดอยู่เทิงบนภูเขาได้เนี่ย แบบนี้ก็เป็นตาเพิ่นมา พากันมาย่างเนาะค่ะเนาะ เหลียวเห็นต้นปาล์มน้อย ปาล์มป่าพี่น้อง ปาล์มป่า ปาล์มน้อย เอ๊ะ เหลียวเห็นอีกต้นนึงแล้ว ปาล์มเด้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เพราะว่าหมากปาล์มมันละ ป่า ฟาร์ม ฟาร์ม ป่า สวนหยังก่อ สวนปาล์มป่า เออ สวนปาล์มป่า จักสิฮ้องว่าจั่งใดพี่น้องอะ เข้าไปดูสิ เข้าไปดูสิ ว่ามันคืออะไรตรงจุดนี้พี่น้องจ๋า เบิ่งแล้วมันก็น่าสนใจนะ เลยชวนพ่อใหญ่เดินเข้ามาเบิ่งก็น่าสนุก โอ้ น่าจะเก่าแก่ขนาดเลยพี่น้องหม่องนี่ อย่าฟ้าวข้ามไปไสเด้อพี่น้องค่ะ สิชวนมาเบิ่งวิวข้างล่าง วิวข้างล่าง รับรองว่า พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องจะชื่นชอบนะคะเนาะ ว้าว เป็นตาเก่าแก่อีหลีค่ะนี่ น่าจะหลายร้อยปีแล้วแหละเนี่ย เนี่ย พี่น้อง กำลัง เฮ้ เฮ้ ว้าว อุกด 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 อัน งามอีหลี งามอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ดู ดู ดูวิวข้างล่าง นอเบียเจ้าทำอะไร โอ้โห ดูวิวข้างล่างครับพี่น้องค่ะ อาจจะเห็นบ่ค่อยชัดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันมีหมอกอะ หมอกหลายเนี่ย พากันปั่นจักรยานขึ้นมาด้านล่างอะ เห็นบ่พี่น้อง อาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ถนนมันน้อย Unten นะ Unten เลยจ้า สวย โอ้ สวย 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 สวยงามขนาด สุดยอด กล้องอาจจะสั่นไหวเด้อพี่น้องเอ้ย มันอันนั้นค่ะ ทั้งลมค่ะพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ หมอกค่ะพี่น้อง อาจจะเห็นบ่ค่อยชัดกับมันสะท้อนแสงไหมพี่น้องเอ้ย ดู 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 ทางที่ปั่นจักรยานขึ้นมา ตรงนั้นแหละพี่น้อง คักบ่ ทางปั่นจักรยานขึ้นมา ใจสู้ใจเอาขนาด ใจเอาขนาดพี่น้องเอ้ย